ดีค่ะ
อิลฟาน
วันนี้เราก็จะมา รีวิวโรงเรียนนะจ๊ะ
ท้อแล้วหนึ่งท้อแล้วหนึ่ง
นี่ก็คือเพื่อนเรานะสองคนนี้
ท้อแล้วสองท้อแล้วสามท้อแล้วสี่ท้อแล้วห้าท้อแล้วหกท้อแล้วหนึ่ง
เอ็น นี่คือโรงเรียนเรานะ
อินเสื้อหนึ่ง
รอชอนั่งได้เซอร์
สวัสดีค่ะ มา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ติดตามด้วย
อาจารย์อยู่เหรอ ดูพุงดูพุง
อันนี้เราก็จะมาเดินร้านนะ นี่คือ โรงเรียนเรานะ ใครก็มาได้นะคะที่รือสอชนุปถัมภ์ มาแวะนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่อาคารหนึ่ง
อันที่
กำลังจะไปให้ใบเช็คชื่อ
หนึ่งกับ
นี่ก็คือเรากำลังลงบันไดนะทุกคน นะจ๊ะ ตอนนี้อยู่อาคารไม้ทุกคน
เย่ โอ้ยอ่ะ
คือแบบ เขาเก็บโทรศัพท์เนาะไม่มีเวลาจะมาถัด อันนี้คือแบบขอขออาจารย์ให้บอกว่าจะไปเรียนวิชานาฏศิลป์ นี่คือลงมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะไปอาคาร อาคารสามกัน นะ โควิดนะ แต่พวกนี้ไม่ใส่แมสจ้าโควิดทั้งทีนางใด
สวัสดีค่ะ ชื่อใดคะสด
อีดอกมึงนะ เดี๋ยวก็ ตอนไปกินข้าวอาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่า
เออค่ะว่าไม่ว่างค่ะ
เพราะว่าเก็บโทรศัพท์แล้วก็ต้องไปคืนโทรศัพท์แล้วนี้
ค่อยถ่ายคืนนี้นะคะทุกคน
เออเจอกันคืนนี้นะ
มึง ไม่ใช่ผู้หญิง
คิดถึงยังเลยครับคิดถึงยังเลยครับ
เลิศเลิศ อันนี้เราก็ กำลังจะ อีดอกดอง สองนาทีแล้ว ผู้ชายทักอีไดเซอร์มันร่านจ้า เดี๋ยวเราก็จะไปคืนโทรศัพท์แล้วนะ อันนี้เราขึ้นอาคารอาคารสาม คือแบบรีวิวโรงเรียนได้แค่นี้เองเพราะว่า มันอันนั้นเอง แค่นี้แหละเนาะใครชอบเจอกันคืนนี้นะ ทุกคนตอนนี้เรากินข้าวอยู่ดู ขออนุญาตกินก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน ทุกคนตอนนี้เราก็เพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็มาอยู่ในห้อง ห้องคือเราแต่งเองอะคนนี้ไม่สบายแล้วจ้า
ตากินตากินไม่น่าเชื่อ
ต่อไม่รู้ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อขนมนะ น้องเดี๋ยว เปียกตัดมึงนั้น พี่เราเดี๋ยวเราตั้งกล้องตรงนี้นะมันมืดเปิดไฟหน่อยจ้ะ เนี่ย นี่คือน้ำหอมที่ใช้หมดแล้วนะทุกคน นี่คือแมสนะที่เราใช้ตั้งมั่วซั่วมากเลย คนไม่สบาย <laughs> เดี๋ยวเขาเก็บโทรศัพท์แล้วทำไมมันมืดไม่ชอบนะแบบมืดมืด มันโฟกัสที่น้ำหอม <laughs> อีนี่ไม่ไหวหรอ อีนี่ มึงไม่สบายปะ ไม่สบายนะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จจ้า หน้าสดกู <laughs> ไม่เคยดูหรอเบงงง ไปซื้อขนมไหม ตม คือแบบเพื่อนเราไม่สบายเนาะ ซิล ทำไมมันเยอะอ่ะ ตัดภาพมาจากตอนนั้นสิวคือแบบ นี่เลยค่ะ นี่เลย เออคือแบบอันนี้มันเยอะมาก Oh my god อืม คือแบบเราอยู่หอแบบนี้ไม่ได้มาอยู่แบบ แบบห้องพอดีเขากำลังสร้างอยู่ <laughs> มึงอย่าหัวเราะ เนี่ย ฮะ เสียงดังไหมทุกคนบอกแล้วอยู่แบบนี้มันเสียงดังแล้วก็แบบรบกวนคนอื่นด้วย อีนี่สองปีข้างหน้าเขาก็จะทำ YouTube เหมือนกัน มึงจะทำ YouTube หรอ ชื่อช่องหวา ได้เสือทุกคน <laughs> ดีดีนะมึง ถ้าคนคนเออติดตามเข้าหนึ่งพันคน ฉลองเนี่ยฉลองครับฉลองครับ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อขนมนะเออกูย้ำกี่รอบเลยนี่ ตัดภาพนะตอนที่เราจะไปซื้อขนม ตอนนี้เราก็จะออกเลยนะคืนนี้ไม่มีเบียร์จะซื้อกล้องกูมืดป่า <laughs> ไปก่อนหน้าไปซื้อกัน เนี่ย รอ เร็ว
จะไปไหน
เรื่องบอกว่าจะไปอีเหี้ย
ไปซื้อนมเหรอแต่ก็จะกินด้วย
ไป ออกข้างนอกแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปตรงนั้น ใต้อาคารไอ้ใต้หอหญิง
น้ำปิโรนี่คาราสุด
เมืองเขาไม่ใช่โฆษณาเรา อ่า อ๋อตอนกลางคืนแล้วเนาะแรงตายแค่แรงใต้ได้ <laughs> กูพี่กูแรง
ถ้าแรงใต้ได้ช่วยแรงให้หน่อยด้วย
<laughs> พอดีแรงไม่ไปแรงบ่ได้ ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้าเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อนะ เดี๋ยวเขาด่าเราไม่ก็ไม่รู้ใช่
ถึงแล้วค่ะใต้หอหญิง